นาฬิกาโรเล็กซ์ราคาต่ำสุดเพียง 850 บาท เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของการเปิดร้านปลอดภาษีในกรุงเทพสำนักงานใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดสรรนาฬิกาสำหรับกิจกรรมลดราคาครั้งนี้จำนวน 200 เรือนอย่างไรก็ตาม เนื่องจากกิจกรรมนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก
เราไม่สามารถควบคุมคิวในร้านค้าได้ ดังนั้นจึงสามารถขายได้เฉพาะทางออนไลน์เท่านั้น โดยผู้ชายที่เห็นวิดีโอนี้เท่านั้นที่สามารถซื้อได้ในราคาจาก
นี่คือนาฬิกาโรเล็กซ์รุ่นคลาสสิกที่สุดเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราผู้ประสบความสำเร็จทุกคนต้องสวมนาฬิกาโรเล็กซ์ เรือนนี้ กลไกนำเข้าจากสวิตและมีความแม่นยำมาก จะไม่ทำให้คุณพลาดช่วงเวลาดีไซน์สแตนเลสตัวเรือนกันน้ำทั้งเรือนอาบน้ำประจำวัน ไม่ต้องถอดนาฬิกา นาฬิกาแต่ละเรือนมีรหัสป้องกันการปลอมแปลงแบบโบราณที่ด้านหลัง สามารถสแกนเพื่อตรวจสอบความแท้ได้ นี่คือเว็บไซต์ร้านปลอดภาษีของสวิตที่ได้รับอนุญาตเพียงแห่งเดียว รับประกันของแท้ เนื่องจากกิจกรรมนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เราสามารถเสนอราคาพิเศษได้เพียง 200 เรือนเท่านั้น ตอนนี้ระบบแสดงว่ามีสินค้าคงเหลือเพียง 50 เรือนสุดท้าย ช้าไม่ฉันกรุณาอย่ามาที่ร้านของเรา เพราะนี่คือราคาพิเศษเฉพาะออนไลน์ขายหมดแล้วหมดเลยนี่คือรุ่นที่ขายดีที่สุดในร้านค้าหากพลาดกิจกรรมนี้คุณจะเสียใจ